อ่านเลยนะครับโอ้ ขอเพลงอะไรครับ เดี๋ยวที่จะอ่านนี่อยู่ อ่านครับแม่เพนชลบุรีอยากมาให้กำลังใจหนูที่สุดเลยนะครับแต่แม่จำเป็นต้องอยู่ดูแลพ่อที่ป่วยแม่เลยอยากขอกำลังใจจากหนูแทนได้เปล่าครับรักอันที่สุดจากแม่เพนแม่เพนสู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้แม่เพนนะฮะไม่รู้กล้องไหนที่จะเอาคลิปฝากแม่เพนได้นะครับกำลังใจให้เพนนะครับสู้ๆครับรักครับผม มา ช้าๆสักหนึ่งบทเพลงพอดีเกี่ยวหาเพลงเกี่ยวกับควายไม่ค่อยได้เลยเอาเกี่ยวกับรถไถไปก่อนไอ้หนุ่มรถไถ อย่าหัวเราะเธอเดี๋ยวจ้าจ้า อะไรนะ มาฟัง เดี๋ยวว่ากัน ให้หมดเลยเหรอครับแม่ขอบคุณครับ อ่ะไอ้หนุ่มรถไถ ได้ขี่รถเก๋งฟังเพลง ลูกกรุง อย่าลืมลูกทุ่งที่ขับรถไถ หน้า พี่ดำคล้ำด้วยเหงื่อใคร แต่หัวใจ ไม่ดำเหมือนคนชาวกรุง ไอ้หนุ่มรถไถใจคอไม่ ดี ห่วงแต่แฟนพี่ที่ไปเมืองกรุง วันเจ้าเพลินลืมป้า ลุง กลิ่นน้ำปรุงเสน่ห์เมืองกรุง ลอย หายไร จนผานมันหัก อีการ้องทักพี่ก็ชักเศร้า 5 ปีกว่า ตั้งตารอ คอยหรือน้องคอยไปเป็นเมียน้อยในห้างขายยา ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้ง นาน ป้าลุงทางบ้านเฝ้าบัวคอยหา พี่นั่งคอยนับวันตั้งตา จนยา สูงมา หัวพี่ ไม่ได้เอามา เสียใจเสียใจ ไปเรียนเสริมสวยทำไมตั้ง นาน ป้าลุงข้างบ้านเฝ้าห่วงคอยหา ที่นั่งคอยนับวันตั้งตา จนยาก สูง มา ห่วงพี่ ขอบพระคุณนะ